ต่อกันที่คู่ที่ สอง กับศึกคาราบาวครับอังกฤษระหว่างลินคอล์นซิตี้พบลิเวอร์พูลราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อ สอง ลูกคาราบาวครับรอบที่ สามลินคอล์นซิตี้เตรียมเปิดสนามแอลเนอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลโดยเจ้าบ้านลินคอล์นทีมจากลีกวันของกุนซือไมเคิลแอปเปิลตันมาด้วยผลงานที่ดี ซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการเก็บชัยเหนือ เอ็ม เค ดอนมาได้ทำให้ตลอด สาม เกมหลังสุดของทีมนั้นเป็นการชนะมาทั้งหมดในทุกรายการเกมรุกของทีมนั้นก็ยังหวังผลได้เสมอ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปในรายการบอลถ้วยให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งและสำรองกันอยู่แล้วทำให้คุณภาพทีมที่เคยครบเครื่องนั้น drop ลงไปอย่างแน่นอนสามประสานในแดนหน้าของทีมนั้นหายไปแน่นอน ดูแล้วเกมนี้ทางลิเวอร์พูลชั้นบอลดีกว่า แต่กรดผู้เล่นสำรองก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ดีเท่าตัวจริง ดังนั้นเกมนี้ลิเวอร์พูลถ้าจะชนะขึ้นมาสกอร์ก็ไม่น่าจะเกินเรทกำแพงที่ตั้งเอาไว้หรอก ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยลินคอล์นซิตี้สกอร์ดีคาดลินคอล์นเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลแค่ หนึ่งสอง